เป็นไงบ้าง
ยังไม่เจอเลยค่ะ ทำใจ <laughs> ตอนนั้นทำใจตั้งแต่วันที่โดนทุบรถแล้วว่ามันคงไม่ได้คืน
มีโดนัทได้ติดตามผลงานกับตำรวจไหมอะคะ ไม่มีความคืบหน้า
ก็คือระหว่างนี้นะคะ มีตำรวจหลายส่วนมากที่แบบประสานเข้ามาที่โดนัทเพื่อจะสอบถามข้อมูลอะไรเงี้ยค่ะ ล่าสุดเขาก็มีจับได้เขาก็เรียกเข้าไปดูของกลางอะไรเงี้ยก็ยังไม่เจอแต่ว่าตัวโดนัทเองโดนัททำใจตั้งแต่วันที่คืนที่โดนทุบรถแล้วแหละว่าจะไม่ได้คืนอะไรเงี้ยค่ะ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรใหม่เพราะว่า <laughs> เขายังรู้สึกว่าโอเค ชีวิตไม่มีคอมพิวเตอร์บ้างก็โอเค ก็ใช้ที่ออฟฟิศไปก่อนอะไรเงี้ย
อย่างนี้เวลาเราไปจอดรถไหนต้องระวังมากขึ้นไหมคะกับของอะไรที่ต้องไว้ในรถ
ก็ระวังค่ะ แล้วก็คิดว่าคงไม่แบบโชคร้ายขนาดที่จะโดนทุบรถอีกเป็นครั้งที่สองอะไรเงี้ยแต่ก็คือก็ระวังแล้วพยายามเตือนทุกคนโดยเฉพาะผู้หญิงนะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงอะเรามันจะมีของเยอะอันนึกออกปะ ก็พยายามเตือนเพราะว่า เดี๋ยวนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
เปลี่ยนกระจกเป็นแบบกันกระสุนอะไรเลย
ไม่
แล้วบทหนังนี้ต้องเขียนใหม่เริ่มเขียนใหม่หมดเลยหรือเปล่า
คือส่วนที่หายไปอะค่ะ มันเป็นงานส่วนตัวของโดนัทเรื่อง ที่โดนัทไปเรียนฟิล์ม แล้วก็ส่วนหนังเนี่ย มันมีทั้งส่วนที่เรามีสำรองที่ออฟฟิศแล้วก็มีบางส่วนที่มันอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือในส่วนหนังไม่ได้กระทบมากแต่ในเรื่องส่วนตัวโดนัทเนี่ยคือรูปเดินทางทั่วโลกทั้งหมดของโดนัทหายไปหมดเลยอะไรเงี้ย ก็เซ็งนิดนึงแต่ก็เราทำใจมันของหาย
ค่ะคุณนัทคะละครจะเข้าแล้วยอ
ค่ะ
ยอดรักนัก
ดรักนักสู
<laughs>
สู้
้
ค่ะก็เป็น
จะ on air แล้ว
ใช่ค่ะก็กำลังจะ on air จริงๆทำงานเสร็จกันไปเรียบร้อยสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะเพราะว่าเรายกกรไม่ถ่ายกันที่ทะเลค่อนข้างนานเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นละครแบบ comedy เบาสมอง
เขาบอกว่าเรื่องนี้พลิก character เลยเพราะว่าเราต้องเล่นเป็นคนสนุกสนานร่าเริงตลอดเวลา
จริงๆเป็นคนสนุกสนานนะ <laughs> แต่จะไม่ตลอดเวลาคือในเรื่องอะค่ะ
อ่า
สิ่งที่จะเปลี่ยนที่โดนัทเปลี่ยนก็คือเราจะเป็นแบบว่าหัวอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรเงี้ยซึ่งชีวิตจริงอ่ะเราชอบเดินทางเราชอบแบบไปทะเลชอบมาก
ค่ะ
แต่ว่าไม่เคยแบบมีต้องมีเหตุการณ์ไปเกี่ยวข้องกับแบบว่าทะเลไทยอะไรอย่างเงี้ยมากขนาดนี้มาก่อน ก็ต้องไปเรียนดำน้ำต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับแบบ เขาเรียกอะไรคะระบบนิเวศใช่ของทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็สนุกดีค่ะ
ทำให้เรารักธรรมชาติขึ้นบ้างไหมคะ
จริงๆรักอยู่แล้วก็จริงๆชอบอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า ไปบ่อยๆก็ <laughs> เริ่มรู้สึกโอเค ไปทะเลทุกอาทิตย์เลยนั้นไปทะเลบ่อยมาก แล้วก็อยากให้ติดตามชมกันนะคะ เพราะว่าต้องถามเลยว่ามีที่ไหนบ้างที่เราทะเลที่ไหนที่เราไม่ได้ไป ไม่มี
แล้วมีที่ไหนบ้างไหมคะที่อยากจะไปกับอนันดา
เราไปทุกที่ มันไม่เกี่ยวกับอนันดาได้ไง <laughs> ก็ฝากให้ดูด้วยแล้วกันเล่นกับตุ้ยนะคะ เล่นกับตุ้ยค่ะ
ไปเจอทะเลบ่อยๆอะไรอย่างนี้มีแบบว่ามีแผนอยากชวนอนันดาไปทะเลไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทะเลบ่อยๆอ่ะ อยากชวนอนันดาไปบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ใช
ใหม่แล้ว
่
ไม่มี
มีแผนไป
ด้วย
โอ้โห
ไหนกันไหมคะ
เขามี plan ค่ะ แต่ยังไม่ได้สรุปเพราะว่ามีคนไปด้วยกันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ระหว่างแบบคุยกันอยู่ไหนจะลุยไหนจะตัวเขาเองไหนจะโดนัทแล้วก็ยังมีเพื่อนๆยังไม่แน่ใจค่ะ
เมืองไทยเมืองนอกคะ
คือเขามีทริปของเขาอยู่ที่เขา
อ่า
plan ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวดูเวลาอีกทียังไม่ได้สรุปกัน
แต่ถ้าว่างก็จะไปด้วยกัน
ยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่รู้ยังไม่รู้
ก็ไปกันไปหลายคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันเป็นทริปใหญ่ก็คือยังไม่รู้ว่าจะยังไงอะไรเงี้ยเราเพิ่งคุยกันยังไม่ได้คุยลง detail อะไรเงี้ยค่ะ
ไว้ดูกันอีกทีนึง
แอบเห็นคลิปอนันดาออกมาไหมคะที่เป็นคลิปเหมือนวีนอะไรอย่างเงี้ย
โฆษณา
อ๋อดูแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้าง
ก็ตลกดีตอนที่เขาจะไปถ่ายเราก็แบบเขาก็มีแอบซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้เราดูเราก็ไม่คิดว่าเขาจะทำขนาดนั้นอย่างเงี้ย
แต่ตอนแรกที่เป็นอารมณ์วีนออกมานี่แบบรู้สึกว่าน่ากลัวมาก
เล่นเป็นตัวเอง <laughs> ก็เป็นอีกมุมของเขาซึ่งตอนที่เราดูนะคะเราก็ยังบอกอยู่เลยว่าจริงๆเขาเป็นคนตลก ที่ทำเนี่ยยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งในชีวิตจริงที่เป็นเลย
อ๋อแปลว่าเคยเห็นวีนอารมณ์วีนหนักกว่านี้ใช่ไหม
จริงๆ เป็นคน ไม่หมายถึงว่าเป็นคนตลกความตลกของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในตัวคลิปเนี่ยใช่ยังขำกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยเห็นมุกขำมากกว่านี้ใช่ไหม
มีแอบแซวเขาบ้างไหมคะกับโฆษณาชุดนี้
ไม่ได้แซวเพราะว่ารู้ว่า มันจะแบบจะมีเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคยเห็นเขาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบ โดนัททำไม่ได้ <laughs> ไม่มีทางโดนัทก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะแบบทุ่มเทขนาดนี้อะไรเงี้ย
เห็นตอนแรกเขาบอกว่าก็ซ้อมให้ดูแล้วมีซ้อมเต้นด้วยกันไหมคะ
โดนัทเต้นไม่ได้แยกซ้ายกับขวาไม่ได้งง
งงไหมคะว่านันดาเต้นได้ยังไง
คือเขาซ้อมเขาจริงจังเขาจริงจังมากจริงๆเขาจริงจังเลยค่ะซึ่งพอคลิปออกมาแล้วเราก็ก็ดีนะเสียงตอบรับก็แบบดี
แอบไม่อยากให้อะไรเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่อนันดาไหมคะ
ไม่บอก <laughs> โอเคนะ
<laughs> แต่ว่ามีใช่ไหม
มันปกติเราก็ให้ทุกคนแหละค่ะเราก็แบบให้
ค่ะ แล้วแบบตัวโดนัทได้มีเปรยๆไหมอุ้ยปีใหม่ฉันอยากได้อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คุยกัน ไอ้เรื่องคอมพิวเตอร์นี่คือมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันเรื่องงานอยู่แล้วอะค่ะก็ เพิ่งคุยกันใหม่ว่าโอเค เราจะซื้ออะไรให้กันแต่ก็ยังไม่ได้แบบโดนัทว่ามันไม่ได้สำคัญน่ะนึกออกปะก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อัปเดตเรื่องคดี